ตัดช่อเนี่ยยังไม่ยังไม่สนิท
องค์นี้ เนื้อในของท่านเนี่ยเป็นเนื้อทองเหลือง เป็นเนื้อทองเหลือง
ครับ
แล้วก็ มารอ โดยที่เราโดยกรรมวิธีว่าเทตัดนี่เป็นช่อ
ครับ
อย่างนี้เป็นช่อเหมือนกับว่าเป็นช่อแบบก้างปลา
อืม
เป็นก้างปลา เทไปทีเดียว นะ
ครับ
แล้วก็มาตัด ตัดช่อนี้ออกนะ
อ่า อันนี้เขาจงใจให้เป็นอย่างนี้หรือว่าเขาไม่ไม่ได้ตัด
อันนี้ตรงใจ
จงใจที่จะเป็นอย่างนี้เลย
จงใจ ใช่ จงใจอย่างนี้เพื่อให้เหมือนกับคล้ายกับพระยอดธง
อ๋อเหมือนกับพระยอดธงนะครับ
อืมอืม
สวยนะครับเนี่ยนะมียอดอย่างนี้
อืมพิมพ์นี้จะจะไม่มีรอยตะไบสัญลักษณ์ของพิมพ์นี้ จะไม่มีการตะไบ
นะครับ นี่นะครับอันนี้คือเนื้อทองเหลือง
นะ เนื้อทองเหลือง
เนื้อทองเหลืองเนี่ยเป็นของดีนะแล้วก็หายากทั่วๆไปไม่ค่อยเจอกัน
อืม
นะครับอันนี้เราเอานำมาเปิดราคาเนี่ยห้าพัน
ห้าพัน
นะครับแล้วเราก็ได้ตั้งราคาเนี่ยไว้ตั้งนานแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับก็ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลง
อืม
ทีนี้ที่เรามาตั้งในราคาที่อ่า ราคาที่ไม่ไม่เกินกำลังราคาต่ำเนี่ยนะห้าพันเนี่ยนะอ่าไม่ใช่ว่าของไม่ดี
อืม
เป็นของดีแต่เราเนี่ย ต้องการให้คนเนี่ยที่ศรัทธาได้นำพระไปใช้
ได้มีได้มีกำลังพอที่จะนำพระไปใช้
นะครับ อ่าถ้าใครเนี่ยเอื้อมไม่ถึง องค์ที่เป็นเนื้อนวะหรือว่าเป็นองค์โกฉออย่างเงี้ยก็นี่ก็ เนื้อทองเหลืองนี่ก็ดีเหมือนกัน
อืม อืม
นะครับก็สวยงามปราณีตไม่แพ้กันแล้วก็ราคาไม่เกินกำลัง
เดี๋ยวเลยพาดูง่ายนะดูง่ายไม่มีการตะไบ
ครับ
แตกตรงนี้
คือรุ่นนี้จะไม่ตะไบ
ไม่ตะไบ
นะครับวันนี้ก็นำมาสององค์เดี๋ยวเราจะมาส่องกล้องขยายกันอีกทีนะครับ
อืม